ไม่ต้องห่วงค่ะอันนี้วันนี้กลัวแพ้รางวัลพิเศษก็คือจะมีอะไรนะป้าป๋ามีจิ้งจกสองตัวแล้วก็มีตุ๊กแกอีกสองตัวนะคะ
เย้ จะเอานี่ไหม สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
ทำอะไรดีวันนี้
วันนี้เราจะมาเล่นเกม
วันนี้เราจะมาเล่นเกม ล้วงไข่เซอร์ไพรส์เด็กนะคะ
ล้วงไข่
กติกา
แม่กรรมการใช่ไหม
ใช่แม่เป็นกรรมการค่ะแล้วก็จะให้เด็กล้วงไข่จากในนี้นะคะก็คือ ไข่เป็ด
อะไรบ้าง
นี่นี่มีไข่เป็ดกับไข่ไก่นะคะไข่เป็ดเนี่ยได้สิบคะแนน
ไข่ไก่ได้ห้า
ถ้าไข่ไก่ ห้าคะแนนถ้าใครถึงห้าสิบคะแนนก่อนคนนั้นชนะนะ ไม่ต้องห่วงค่ะนี่วันนี้กลัวแพ้ กลัวแพ้แต่ก็อยากเล่นโอเคแบ่งให้ทุกคนเอาเป็นว่าใครได้อะไรก็เดี๋ยวถ้าพี่เมดาได้มากกว่าพี่เมดามาแบ่งน้องโอเคไหมโอเคไหมพี่เมดาและถ้าน้องได้มากกว่าน้องต้องแบ่งพี่เมดาด้วยนะโอเคไหมอ่าจับมือก่อน
ใครจะเริ่มก่อน
จับมือก่อน
ใครจะเริ่ม ใครจะเริ่มก่อน
แต่ว่ามีกติกาอย่างหนึ่งนะคะที่เด็กๆยังไม่รู้แล้วเดี๋ยวแม่จะบอกป้าป๋าเอาไว้นะคะเดี๋ยวเราต้องแอบบอกก่อนว่า ให้เด็กๆไปอยู่ข้างหลังดีไหม ก็คือว่ามันจะในนี้จะมีไข่
แม่อยากเปิดอะไรไว้ในสาย
ไก่กับไข่เป็ดใช่ไหมให้เด็กล้วงล้วงใช่ไหม
บางทีอาจจะมี
แล้วเสร็จแล้ววันนี้นะคะแม่มีเซอร์ไพรส์เด็กๆก็คือ
ก็ได้นะ ไม่ต้องกลัว
นี่ค่ะนี่
พี่ พี่จะชนะให้เอง
ใส่ไว้หลายอย่างมาก
โอเคไหม
เห็นไหม
แพ้ก็ไม่เป็นไร
อ่ะพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วแล้
เอาไปไหนแล้วล่ะ
ว
อ่ะ ป๋าเห็นรางวัลพิเศษแล้วตะกี้
โอเค
รางวัลพิเศษก็คือจะมีอะไรนะป้าป๋ามีจิ้งจกสองตัวแล้วก็มีตุ๊กแกอีกสองตัวนะคะ ใครครบห้าสิบคะแนนก่อนคนนั้นชนะโอเคไหม
พ่อพี่จะไปจ้างชี
อ่ะ อ่ะให้น้องก่อนให้น้องก่อน
เออที่เหลือในนี้
ในนี้เหรออย่าพูดเสียงดังจิ้งจกกับตุ๊กแกกำลังนอนอยู่ ระวังมันกัดนิดนึงนะ
หลับตาก่อน
หลับตาหลับตา หลับตา
อ่า
แต่พี่โดน
ระวังนะ
โอ๊ยแม่
มันอาจจะกัดได้นะ
ห้ามบอกนะ
คืออะไร
สายหิน
ไฟหิน อะไรคะ
หัวแก้ว
ขวดแก้ว ใครจะใครจะจับก่อนคะยกมือขึ้น
หนู
อ่ะ อ่ะแม่ยืนสูง
ไข่เป็ด
อ่าถ้าไข่เป็ดได้สิบคะแนน อ่าเขียนเก็บลงมาเก็บลง
เก็บไว้ให้ก่อน
อ่า อ่า
หลับตาเปล่า
หลับตา อ๋อ
ไม่เป็นเหมือนกันเลยเหรอ
ไข่เป็ดมันกันเลยเอาเนี่ยงงอยู่ อ่ะพี่มินดาหลับตา
ไข่เป็ดค่ะ
อ่าเอาขึ้นมา
เย้
อ่า
ไข่เป็ด
เป็นไหมอ่า ไก่ ห้าคะแนนอ่าแล้วของน้องก็เป็นสิบบวกห้า
ไม่อยากให้มีเป็นหิน
อ่ะ
โอเคไหมห้ามมองนะห้ามมองนะ
อ่ะพี่มินดาล้วงให้ได้นะ ล้วงให้ได้นะ
ห้ามแอบดู
ไม่ให้ดูค่ะ
ลมกิน
ไม่ให้ดู
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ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 
หยิบขึ้นมาเลยหยิบขึ้นมาเลย แล้ว
ไข่ไก่
หยิบขึ้นมาอ้า ห้าคะแน
มาแล้วมาแล้วมิลินมีลุ้น
น จับดีๆนะอ่ะพี่มินดาเขียนแต้มเขียนแต้ม หันหันไปทางนู้นก่อนหันไปทางนู้นก่อน อ้าว อ่ะมิลินมามิลินมา อ้าว
ติ๊กตัก
ล้วงก่อนพี่มินดาอยู่ข้างหลังก่อนอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดูอ่ะจับดีๆนะ
นี้แหละ
อันนี้ ใช่หรือเปล่าระวังเป็นจิ้งจกนะเอาดีๆนะอ่ะเร็วๆเอาขึ้นมาขึ้นมา เอามองมองกล้องนี่
มี
เอา
ได้ศูนย์คะแนนเหรอ
เอาจะเอาคะแนนหรือจะเอาไข่คะให้เลือกอ่า
ได้ศูนย์คะแน
ส่วนคะแนนอ่ะต่อไปพี่มินดามั่งพี่มินดามั่ง
น
อันน่ะ ไม่มีแล้วมั่งพี่มินดา
สีชมพูด้วย
หลับตาสิคะหลับตาสิคะ
I cannot see you
อ่ะโอเคมา อ่ะ
แอบดูนะ
น้ำแบบดูนะคะ
โอ้ยยายายา
เอาไปรีบมาลุ้นหน่อยแล้วไปรีบมาลุ้นหน่อย เร็วไปรีบมาลุ้นหน่อย
เอาเอา
ขอเซอร์ไพรส์ค่ะ
อ่ะ อืมเด็กรู้แล้วเนี่ยไม่ยอมเอาใบเนี้ยเอาใหม่เอาใหม่
อ่าจะมีซ่อนเซอร์ไพรส์ไว้ข้างในอีกก็ได้นะ
อ่า อาจจะมีเซอร์ไพรส์อยู่ข้างในก็ได้นะอ่ะป๋ามา
มันปรินนะคะน้องได้สามห้า
โอเค
โอเคแล้วพี่มินดาล่ะคะ
สี่ห้า
โอเคต่อไปเป็นใครคะ
สาม หนู
อ่ามานี่
ว้าว
อ้าว จะจับได้อะไรล้วงดีๆนะ เอ้ย โอเคมาน้องน้องน้อง ระวังเจอตุ๊กแกนะคนเนี้ย จับดีๆนะจับดีอ่ะ หลอกอีกแล้วไอเด็กเนี่ย
ลงดีๆลงดีๆ
เอาดีๆดีๆ
เด้อ
เอ้ย
เห็นแล้วได้ไข่สเปซแน่นอนพี่ว่านะ
เอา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 เปลี่ยนเถอะเปลี่ยนเถอะเอาใบใหม่ดีกว่าเอาเปลี่ยนเถอะเปลี่ยนเถอะอันนี้มันเป็นตุ๊กแก
เห็นเห็นในนี่ละ
ไหนไหนไหน หนึ่งสอง
เย้ จะเอานี่ไหม เอาไหม
เอาไหม
อ้าว ศูนย์คะแนนนะครับ เธอจับแล้วก็ปล่อย
อืม
อ้าว
ไข่ไข่เป็ด
เอาเกินแล้วหรือเปล่า
อ่าสิบห้า
ห้าห้า
เกินหรือเปล่า
เกิน
อ้าวเกินแล้วต้องลบ
เกินเราต้องทำไงอ่ะ
ต้องหยิบให้ลดลงนะ
หยิบให้ลดลงพี่มินดาต้องทำยังไงก็ได้ต่อไปนี้พี่มินดาหยิบจะเป็นลบแล้วถ้าหยิบไข่ไก่
ลบห้า
ลบห้าถ้าหยิบไข่เป็ดลบสิบ
สิบ
เพราะฉะนั้นพี่มินดาต้องหยิบไข่อะไร
เป็ดไก่
ไข่ไก่ใช่ไหมอ่าให้เจอให้เจอ หนึ่งสอง ท่าแดงเย้ยังไม่ชนะนะเพราะน้องยังไม่ได้หยิบนี่คือไข่ไก่ อันนี้คือไข่ เป็ดเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ห้าคะแนนน้องต้องหยิบไข่อะไร
เป็ด เป็ด
เฮ้
ไข่ไก่
ย โอเค
ไข่ไก่สีฟ้า
อ่าโอเคไข่ไก่สีฟ้าถูก
เอ้ย ไข่ไก่สีน้ำตา
อ่าไข่เป็ดสีฟ้า
ล ไข่ไก่สีน้ำตาลอ่ะให้ได้ไข่ไก่นะ
โอเค
จะเสมอกันนะอ้าวอ้าวหยิบดีๆนะ เย้ ดูหน้าคนชนะหน่อยดิเนี่ย โอ้ยโอเคเสมอกัน
เสมอกัน อ่า
ไข่หมดยังอะป๋าไข่หมดยัง
หมดแล้ว
ไข่หมดแล้วครบแล้ว
ยังให้รางวัล
ให้รางวัลเพราะว่าเมื่อเช้านะคะ เด็กๆช่วยล้างจานนะจะคืนหรือจะไปช่วย
เออเมื่อเช้าหนูไม่ใช่แม่ลังการ
ล้างจานโอเคถ้าไม่อยาก
เออทำไมตหนูต้องพูดอลังการ อ๋อน้องบอกไปว่าอลังการอลังการอลังการ
นี่
บ๊ายบายเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปแกะคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อ่า
มิลินบ๊ายบายเพื่อนๆน้อง
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ